สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเย็นของวันที่ เก้า สิงหาคมกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่ข่าวนี้ กองหลังเลสเตอร์ที่สามารถตั้งเป้าซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยชะตากรรมที่พลิกผันอย่างโหดร้ายของทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะกลับมาเริ่มต้นฤดูกาลในภารกิจกันอีกครั้ง ท่ามกลางวิกฤตอาการบาดเจ็บในเกมรับ เช่นเดียวกับภาคเรียนที่แล้วเมื่อพังวิลฟริดเอนชิตี้ถูกบังคับให้เล่นตำแหน่งแบ็กนะฮะ การไม่มีเจมส์จัสติน ชอนนี่อีแวน และก็เวสลีย์โฟฟาน่า หมายความว่าสุนัขจิ้งจอกนั้น เริ่มต้นการรณรงค์โดยมีคัคราโชยุนซูเป็นกองหลังคนเดียวที่เป็นที่รู้จัก โดยการเลิกจ้างบางส่วนนั้นเป็นระยะยาวเช่นเดียวกัน โดยทางเบรนดอน โรเจอร์นั้นวางแผนที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของเขาก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่มีการเปิดเผยอาการบาดเจ็บของโฟฟาน่าอย่างเต็มที่ โดยกองหลังหลายตัวก็ตกเป็นข่าวกับทางเลสเตอร์ซิตี้ คำถามคือนักเตะคนไหนเหมาะสมที่สุดแล้วจะย้ายไปยังถิ่น King Power Stadium ในครั้งนี้ โดยกันนี้จะมีใครกันบ้างนะฮะ ก็ไปดูกันได้เลย เริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้จะเป็นฟิลโจน เลสเตอร์ได้ลงทุนในแพสันดาก้าและก็บูบาการีซูมาเล่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็ดูเหมือนว่าจะไม่มียอดขายในท่อส่งของพวกเขา จึงสามารถดิ้นรนเพื่อจะจ่ายค่าธรรมเนียมการโอนอีกจำนวนมาก สิ่งนี้ทำให้ตลาดเงินกู้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และชื่อหนึ่งที่ The Athletic ได้กล่าวถึงก็คือฟิลโจน เมื่อตังเซอร์ได้เฟอร์กูสันได้รับคำแนะนำให้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เหนือที่สุดของตลอดกาลของทางแมนเชสเตอร์ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้เล่นตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ แล้ว ซึ่งทำให้การเซ็นสัญญากับทางเขาแม้ว่าจะยืมตัวก็ตามที ถือเป็นความเสี่ยงเป็นอย่างมากเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องหมายคำถามมาว่าเขานั้นจะสามารถเล่นจากหลังในระดับที่ทางโรเจอร์นั้นต้องการจากกองหลังของเขาได้หรือไม่ สิ่งหนึ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงเลยก็ว่าได้ จะมาคนที่สองนะครับผมก็จะเป็นแจ็คเฮนรี่ ในฐานะที่เป็นการรายงานข่าวของต่างประเทศเมื่อเร็วๆนี้แจ็คเฮนรี่อยู่ในเลสเตอร์ในการถ่ายโอนของทางโรเจอร์คนนี้ ซึ่งเขานั้นรู้จักเขาดีตั้งแต่สมัยที่อยู่เชลติก แต่ทางเฮนรี่คนนี้กำลังค้าขายกับทางออสเตรเดในลีกเบลเยียม โดยคิดว่าสโมสรจะเปิดขายทีมชาติสกอตแลนด์ในรายนี้นะฮะราคาประมาณ สิบ ล้านปอนด์ทำให้เขานั้นอยู่ในขอบเขตของราคาของทางเลสเตอร์ในครั้งนี้ แม้ว่าการแสดงของเขาในทางจูบิลาโปรลีกจะได้รับการวิจารณ์อย่างล้นหลาม แต่การขาดประสบการณ์ในฟุตบอลภารกิจของเขานั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจอย่างยิ่ง ซึ่งเลสเตอร์นั้นคาดหวังว่าใครก็ตามที่พวกเขาเซ็นสัญญาเพื่อจะลงเล่น และเฮนรี่นั้นน่าจะต้องการช่วงพักเบรกอย่างแน่นอน ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นคริสริชาร์ด โดยอีกทางเลือกหนึ่งจากทางตลาดเงินกู้ของทางคริสนะฮะริชาร์ดคนนี้ของทางบาเยิร์นมิวนิก นักเตะวัยสิบปีรายนี้เป็นนักเตะทีมชาติอเมริกาและก็ได้ประเดิมสนามให้กับทางบาเยิร์นด้วยนะเขาใช้เวลาในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยืมตัวที่ฮอฟเฟนไฮเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ก่อนที่อาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายจะทำให้แคมเปญของเขานั้นสั้นลงมีหลายสิ่งที่เกี่ยวกับทางริชาร์ดคนนี้กองหลังสมัยใหม่ตัวจริงเขาเนี่ยไม่มีปัญหาในการเล่นแบ็คขวาและสามารถเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กได้หากเขาต้องการอีกครั้งที่เขาไม่เคยจะเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาก่อนแล้วโรเจอร์นั้นก็อาจจะมองหาประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากอาการบาดเจ็บที่เท้าของอีแวนคนนี้ยังคงเป็นภัยต่อเขาอยู่ณปัจจุบันนี้ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นแกรี่เคฮิล ปัจจุบันแกรี่เคฮิลคนนี้พร้อมให้โอนฟรีหลังจากสัญญาของคริสตัลพาเลซกับเขาเนี่ยจะหมดอายุลงการนำเขาเข้ามาจะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นเขาอายุปาไปสามสิบหกปีแล้วในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ก็ใช้ได้เลยนะเขาดูเพียงพออย่างสมบูรณ์แบบในช่วงสองฤดูกาลของเขากับทาง The Eagle และก็เล่นบอลได้สำเร็จเขายังคงเป็นภัยคุกคามจากลูกตั้งเตะและเป็นความเป็นผู้นำของเขาจะได้รับการต้อนรับในห้องแต่งตัวและจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง The Fox นั้นต้องพิจารณาอย่างแน่นอน ต่อมาคนที่ห้าก็จะเป็นโอซานคาบัก เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดนะฮะที่ไม่มีใครสามารถแตะโอซานคาบักคนนี้เลยพร้อมจะให้ใช้งานสำหรับทาง มาบ้าสองแห่งและก็คิวเวอร์หนึ่งชุดเนื่องจากการตกชั้นของอาชเรกนะฮะเขาได้รับการเชื่อมโยงอย่างมากมายกับการย้ายไปยังเซวิล่าเมื่อเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามจากการรายงานของสื่อต่างประเทศในสัปดาห์นี้ความสนใจของทางเลสเตอร์ที่มีต่อคาบักคนนั้นก็มีอย่างยาวนานเลยนะและหลังจากทางโฟฟาน่าได้รับอาการบาดเจ็บพวกเขาก็พร้อมจะเร่งการเจรจานี้ซึ่งโรเจอร์นั้นเข้าใจดีว่าเขาแนะนำตัวเขาเป็นการส่วนตัวและเข้าใจได้ง่ายว่าทำไมเล่นบอลได้แบบสบายและครึ่งฤดูกาลของทางธุรกิจภายใต้เข็มขัดของเขาเขาทำเครื่องหมายในกล่องมากมายเลยนะ ต่อมาคนที่หกก็จะเป็นยานิกเวสเตอร์การ์ด โดยทางยานิสเวสเตอร์การ์ดคนนี้ตกเป็นข่าวกับทางเลสเตอร์มาสักระยะหนึ่งแล้วและในช่วงซัมเมอร์นี้เขาสามารถย้ายไปที่ถิ่นคิงพาวเวอร์สเตเดียมได้ในที่สุดนะ แม้ว่าทางเซาแธมป์ตันจะมีปัญหาในเกมรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ชื่อเสียงของเวสเตอร์การ์ดในฐานะกองหลังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ไว้ใจได้นั้นก็ยังยืนหยัดอย่างไม่ลดละ สัญญาของเขากำลังจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้และด้วยกองหลังที่ระบุเลยว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะรักษาสัญญาฉบับใหม่นักบุญนั้นอาจจะถูกบังคับให้ขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางเวสเตอร์การ์ดนั้นมีคุณสมบัติที่ดีมากมายแต่เป็นภัยคุกคามเฉพาะจากลูกตั้งเตะพื้นที่ที่เลสเตอร์ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพียงพอในระยะสุดท้ายในครั้งนี้ และคนสุดท้ายที่ผมคนที่เจ็ดนะฮะงานนี้ก็จะเป็นเจมส์ทาครอฟสกี้ ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า เลสเตอร์ได้รับข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับทางเจมส์ ทาวอสกี้ หนึ่งปีต่อมาสิ่งเดียวที่เกิดขึ้น ครั้งนี้แม้ว่าสิ่งต่างอาจจะแตกต่างกันไป เช่นเดียวกับสัญญาของเวสเตอร์การ์ด ทาคอฟสกี้คนนี้จะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนะฮะ และโอกาสของเขาในการขยายสัญญาก็ห่างออกไกลออกไปเลยนะ ดังนั้นในที่สุดแล้วเดอะคาเรตนั้นก็สามารถโน้มน้าวให้มีส่วนร่วมกับทางทรัพย์สินในมีค่าของพวกเขาก่อนที่สิ้นเดือน ซึ่งทางทาคอฟสกี้นั้นเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในฟุตบอลอังกฤษจัดอันดับได้ดีในแนวรับส่วนใหญ่ ซึ่งจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับความสามารถในการเล่นบอลของเขา แต่เขาไม่ใช่คนอาเฟริเตียนอย่างสมบูรณ์แบบ โดยเขาได้บอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยถูกขอให้ทำเหมือนที่เบอร์ลีหากราคาไม่สูงเกินไป เลสเตอร์ควรทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ทาคอฟสกี้คนนี้เข้ามาก่อนที่หน้าต่างตลาดนักเตะจะปิดตัวลง และนี่ก็เป็นการพูดถึงนักเตะที่ทางเลสเตอร์นั้นกำลังตั้งเป้าหมายจะซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังที่ทางเวสลีย์ โฟฟาน่าได้เดี้ยงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อิเฮนาโซสุดภูมิใจกับทางแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ โดยทางเคเลซี่ อิเฮนาโซกองหน้าของทางเลสเตอร์ สุดภูมิใจที่ยิงประตูชัยในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์จนช่วยทางจิ้งจอกสยามผงาดคว้าโล่การกุศลในรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งอดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้เป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมในช่วงท้ายเกม ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะลุกขึ้นมาสังหารประตูทีมเก่า พร้อมกับเป็นประตูที่ส่งผลให้เลสเตอร์คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้สำเร็จในรอบ ห้าสิบ ปีนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าผมรู้สึกยังไง มันเป็นเกมที่ดี เป็นเกมที่ยากนะ และการยิงได้ที่เวมบลีย์นั้นมันเหมือนฝันอยู่แล้ว ผมมีความสุขเป็นอย่างมากมายที่เราเริ่มต้นซีซั่นด้วยแชมป์ เราจะพยายามและก็มุ่งมั่นต่อไป และก็หวังว่าเรานั้นจะคว้าแชมป์อื่นๆได้ในฤดูกาลนี้ ประตูที่ดาวเตะทีมชาติไนจีเรียทำได้ในเกมกับทางเรือใบสีฟ้า ถือเป็นประตูที่ สี่สิบ ของอิเฮนาโซกับทางเลสเตอร์อีกด้วยนะ โดยบอกตามตรงนะผมตื่นเต้นมากเลยนะ ศูนย์หน้าตัวเก่งยอมรับนะฮะ แต่ผมเนี่ยบอกกับตนเองมาว่าแค่ซัดมันเต็มข้อนี่แหละครับ และผมดีใจที่ผมทำได้ ผมพลาดจุดโทษในช่วงอุ่นเครื่องมา ทำให้หลังจากนั้นผมซ้อมยิงจุดโทษเยอะมากเลยนะ และผมก็สามารถทำได้ นอกจากทางอิเฮนาโซแล้วจึงบอกมาว่าทุกคนในทีมคือเพื่อนกัน และจะไม่มีการเป็นศัตรูในการแย่งตำแหน่งกันอย่างแน่นอน โดยเขาได้บอกว่าเราไม่แข่งกันในทีม อดีตแข้งแมนซิตี้อธิบาย เรามีเกมที่ต้องเล่นเยอะมากขึ้นในปีนี้ ดังนั้นทุกคนจะมีโอกาสนะ แพทสันดาก้าจะเป็นคนสำคัญ ผมด้วย วาร์ดี้เจมี่ก็ด้วยเช่นเดียวกัน แม็กเดอร์หรือว่าเจมส์ แมดดิสันก็ใช่ ทุกคนสำคัญเท่าๆกันหมด พวกเราเป็นทีมเดียวกัน และก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถ และเรามาดูกันว่าท้ายสุดแล้ว เราจะทำอะไรได้บ้างในซีซั่นนี้ อีเฮนโซคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ และคลิปข่าวเลสเตอร์ในช่วงเย็นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ให้กับผมกันด้วยครับ